อืมสวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนะครับ เทคนิคการฝึกให้นิ้วมันคล่อง การฝึกให้อ่ามันสัมพันธ์กันทั้งสองมือบ่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือว่ามือขวานะครับอ่าคลิปก่อนหน้านี้ผมอ่าแนะนำไปสิเป็นการอ่าฝึกนิ้วคล่อง ฝึกนิ้วให้มันคล่องแค่สายเดียวนะครับก็คือเทคนิคแบบนี้ ดีดสายเปล่าแล้วก็กด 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 ดีดสายเปล่าแล้วก็กดนะครับคลิปก่อนเฮาสอนไปแค่สายเดียวสายหนึ่งบัดนี้เฮาสิมาเริ่มจากสายสามนะครับเทคนิคเก่านะครับก็คือดีดอ่าสายเปล่าแล้วก็กด ดีดสายเปล่าแล้วก็กด ดีดสายเปล่าแล้วก็กด ดีดสายเปล่าแล้วก็กดนะครับมันดีซอยให้นิ้วเฮาคล่องเร็วนะครับเห็นบ่ครับเริ่มจากสายสามนะครับทันบ่ครับอ่าพอสายสามแล้วอ่าลงมาสายสองก็ต่อเนื่องเลยเห็นครับสายเปล่านิ้วชี้สายเปล่านิ้วกลางสายเปล่านิ้วนางสายเปล่านิ้วก้อยคือกันสายหนึ่งคือกันสายเปล่านิ้วชี้สายเปล่านิ้วกลางสายเปล่านิ้วนางสายเปล่านิ้วก้อยโดยใช้สี่ซองแรกนี้ในการฝึกนะครับอ่าลองต่อเนื่องเบิ่งตึงอ่าสายเปล่ากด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 อ่าแล้วก็สายเปล่ากดสายสองสายเปล่ากดสายเปล่ากดสายเปล่ากดนะครับแล้วก็สายหนึ่งสายเปล่ากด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 เห็นไหมครับอ่ะลองต่อเนื่องเมืองแบบเบาๆด้วยครับบัดนี้ซ่าๆเห็นไหมครับนะเมื่อเขาเริ่มเริ่มคล่องแล้วเขาลองเพิ่มความเร็วจักหน่อยนะครับนะครับไล่กลับก็ได้นะครับแล้วเขาก็ฝึกวนอยู่เนี่ยนะครับอย่างหน่อยๆครับมือละห้าถึงสิบนาทีก็ยังดีฝึกอีกเทคนิคนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วเขาสิจังไปอีกเทคนิคอื่นนะครับเนาะลองเบิ่งเห็นไหมครับ นะครับแล้วบัดนี้นะครับเฮาพยายามควบคุมควบคุมมือเจ้าของบ่ให้มันสี่เกเดกระดาจังซี่พยายามควบคุมให้มันอ่าต่ำที่สุดนะพยายามควบคุมให้มันต่ำที่สุดอ่ากดกระต่ำยกกระต่ำจังซี่มันสีนิ้วมันสีงามคืออย่างผมเนี่ยสังเกตบ่นิ้วผมนะมันสิบ่ยกเกเดกระดาเด้เพราะว่าผ่านการฝึกฝนมาแล้วนะครับมันสิยกต่ำๆเห็นบ่ เห็นบ่ง่ายๆเทคนิคง่ายๆนะครับเมื่อเขาฝึกทุกมือเขาจะประสบความสำเร็จนะครับมือละห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านสำหรับผู้ใดที่อยาก นะครับเล่นพิณเป็นหรือว่าอยากเล่นพิณได้นะครับเนาะพยายามเล่นให้มันได้ทุกมือมือใดขี้คร้านเขาต้องเล่นมือใดมันเขาก็ต้องเล่นนะครับผู้ใดมักเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานนะครับเนาะสิได้เฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งนะครับต่อไปนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านหลายๆผู้ใดสิติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์หรือว่า ไอ ดี ไลน์ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด พบพรคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ